ตสานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรนังขจามิธรรมังสรนังขจามิสังฆังสรนังขจามิทุติยังติพุทธังสรนังขจามิทุติยังติธรรมังสรนังขจามิทุติยังติสังฆังสรนังขจามิ

อิติปิโสภะคะวาอะระหังสามมาสามปวโทเวชาจารณสามปานโนสุขโตโลกเวโทปานโนตโรปุริสัทธมาสาริสัทธาเทวมนโนสานงพุทธ วาวาติสวาขาตนวคควตาธัมโมสันเฏติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพว โปฏิปปานโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโุชชปฏิปปานโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปปานโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสาวเมจปฏิปปานโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตัณ ตระเราโพร์สายุคานิอัตถุริสัพพคกลาเอสัพะฆาวะโตสาวกสัมโพอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญเชเลกะรณิโยอนุตตรังโุนยาเขตังโลการสาติ

Cawarang ati mata bawah tang ตัมกิจงกามาสเนวัสุธารุนันตาเมตตามภูเสกเวนาชิตวามุนินโตตันเตยัสสาภวตุเมชยามังคะลานิโอเคตคาคามเตหะทสุธารุนันตังทาวันติโยชนปะทังปุริมาละวั ຕາເທເທະວິສັງຄະຕະມະນະຈິດຕະວາຫ ตอทานแต่ชาสาวาวะตุเมชยมังคะลายในการตวานกัาธมุทารังอิวะคาเิเนยเจนจาญาโททวจนาจนากายมาเชสันเตนสุมาเวทนาชิตตวามุเนโตทานเตชะสา ภาวะตุเมชยมังคลานิสัจจัาวิหายมาติสัจคกวาทะเกตองวาธาเปโรเปตมะนาคติอันทภูตังปัญญาปเทปัจเรตติตวามุเดนโทตันเตชัสภาวะตุเมชยมังคลานินานโท ปานานาปุชคังเวปุทางมาเหตเด่งโกตเตนะเทระปุจเคนณทปาปยานโตเอโทปะเทสเวเทนาชิตาวามุเดนโทตันเตชะสาภาวัตตุเมชยังมังคลานโทคาหะเทเทปุจเคนณสุธาทหะทัง พรามังเวโซเทจโติเมเิภกาภิธานังยานาคาเทนาเวเทนาชิตวามูเดนทอตานเตจสาภวะตุเมชยมังคลานิเอตาเปกุตเชยมังคลาอาตาคาทายยวาจโนเดนาเทเนสารเตมัต เทหิตตวานะเนกเวเวทาในจุปนทวานใโมคังสุขาอจิรรมายนโรสปันย महाकारुणिको नाथो हिताय स पपाने नाङ्कोरे तवापारमे स पापातो स भोजिमोन्तमाघेतेन ังคาลังชัยานติอออธิยาโอเลสกายานางนาติวัฒนนเอวังอาหังวิชยโหมวิชยาสุชยามังคเลอปราชิตตปันนังเกษเสสปะทวิปคะเลอภิเสเกสะพะโพธานังอาคา ตาตาโตตโตาเตสุนามกาตังสุมังกาลังสปาพาตังโุโหติตังสุขโนโซโมโหตัวจะสุเยทังตามมจารโสปทากนังกายกรรมวาจากรรมปทาเกนังปตาเกนังมโนกรรมป่ะเนธ เตัทธากินาพธากินานิกาตวานาลาันตาเปรทาธกินะาวทุสัพมังพลังรักันทุสบะเิวตา สัพพูทานุภาเวนัสธาโสติะวันตุเตภวตุสาวพระมังคลังลาขันตุสาปพระเทวตาสัพธรมานุภาเวนัสธาโสติะวันตุเตภวตุสาวพระมังคลังลาขันตุสาปะเทวตาสัพสังฆานุภาเวนัสธาโสติะวันตุเต

อะหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิทุกโโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราจากความทุกข์อเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราจากเวรอพยาปัโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอนีโโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราจากความทุกข์กายทุกใจ สุขีอัตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้ผลจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอัพยปัช,ชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอเนคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดอิทังเมมาตาปิตูนางโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมยาตีนางโหตุ สุขิตาโหนตุยาตโยขอส่วนบญน,นี้จงสําเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมฆรุปัชชาย,ยาจริยานังโหตุสุขิตาโหนตุครุปัชชาย,ยาจริยาขอส่วนบุนนี้จงสําเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาหนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตาหนตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพะเวรีนางโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพสัตตานางโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทินข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่พบใดหรือภูมิใดก็ตามขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้และโปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทิน Oh, บทสวดพระคาถา,าชินนบัญชรพระคาถา,าชินนบัญชรน,นี้เป็นการอัญเชิญพระพุทธานุภาพแห่งพระบรมศา,ศาสดาสมเร็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระพุทธเจ้าที่ได้เคยมาตัดสรู้ก่อนหน้านั้นจากนั้นเป็นการอัญเชิญพระระหันตขีนาศพผู้สําเร็จคุณวิเศษแต่และองค์ไม่เหมือนกันและอัญเชิญพระสูตรต่างๆอันบวราณจารย์ถือว่า เป็นพระพุทธบุญอันวิเศษแต่ละสูตรมารวมกันสอดคล้องเป็นกำแพงแก้วคุ้มกันตั้งแต่กระหม่อมจอมขวัญของผู้ภาวนาพระคาถาลงมาร้อมรอบตัวจนกระทั่งหาช่องโหวให้อันตรายสอดแทรกเข้ามามิได้ให้ตั้งนโมสามจบแล้วระลึกถึงและบูชาเจ้าพระพุธสมเด็จด,ด้วยคำว่าปุตตะกาโมละเอปุตัง ธนก,กาโมละเททนังอัธิกายเยกายะยะยะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิสโสภควายะมะราชาโนท้าเวสวรรโนมะระนังสุขัองอะระหังสุขโตนักโมพุทธายะ

te mô ni sa ra si se pa ti n ti to ma i ha m po to ta mô ta vi lo cha ne sa ng po pa ti n ti to ma i ha m po re sa pa ku na ka ro ha ta ye me anu ro to sa re โพโตจทังคีเนโกตันโยเตปิภาคาสเมงโมคาลาโนยจวามะเกนาคีเนสววเนไมฮะคาโสตานันทราอุโรกาสะโพจามหานามอุภาโสามาโสตะเกเก สารเตเป็นเทพาคาสเมงสุริยวะปภังกโรรนิเสตนโนสริสามปานนสพิตตบุนิุกฆาวุมารคาสโปเทรมาเหสิเจนตวะทกโสไมหังวะทเนนิจังปเตธาสิกุณ नो अङ्गुर मारो च उपाले नन्देवा दे धे रामे रा ममाेसा रा से ते महाधेराविचिता न दे साका महा देशे ते awan toy sin toy rasa chalan tan sirate jena an kamang jesusan dita ratana pura toy asita kine metaso taka nacaka baca toy asiwa me angkulima naga kana

ยานยานโตนานตัญเตชะสาวัสโตเมสะเกเจนะสะทาสัมปวะตปัญชเรชินปัญชรมาชามิวิหารันตังมะหิตเรสะทามเลนตุมังสัมเพเตมหาโุริสาสภาเอเจวมันโตสโค โอตุสราโคชิตานุภาเวนะชตุปาทโวธรรมานุภาเวนะิตาริสังโคสังฆานุภาเวนะเชตันตรายสัทธรมานุภาวะปาริโตจาราเมชินปันชะเร